5 วิธีหาเงินออนไลน์ง่ายๆ ในยุคโควิด-19 วันนี้ CTW2U จะมาแนะนำอาชีพทำเงินที่จะเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสสร้างรายได้ให้กับทุกๆคน CTW2U Channel ช่องที่ให้ความรู้และเทคนิคดีๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าและนักช็อปออนไลน์ยุคใหม่ ช่วงเวลานี้แม้ธุรกิจส่วนใหญ่จะซบเซาลงไป เพราะคนไม่อยากออกจากบ้านเพื่อจับจ่ายใช้สอย จากภาวะการแพร่ระบาดของโควิด-19 แต่ก็เป็นโอกาสของบางอาชีพที่จะสร้างรายได้จากไลฟ์สไตล์ของคนที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วย 5 วิธีหาเงินออนไลน์ง่ายๆ ในยุคโควิด-19 1. ขายของออนไลน์ แน่นอนว่าการซื้อมาขายไปเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด ในยุคนี้ใครๆก็ขายของออนไลน์ เพราะไม่ต้องลงทุนมากแต่สร้างกำไรได้ดี ยิ่งถ้าสั่งสินค้าจากจีนแล้วก็ยิ่งได้ราคาต้นทุนที่ถูกเข้าไปใหญ่ ก็จะทำให้ได้กำไรมากขึ้น และยิ่งช่วงระบาดของโควิด-19 ทำให้ธุรกิจออนไลน์นั้นเติบโตขึ้นไปอีก ดังนั้นสำหรับใครที่มีแผนว่าจะเปิดร้านขายของออนไลน์ เวลานี้จึงอาจเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด และเหมาะสมที่สุด ที่จะทำให้ร้านค้าของเราเป็นที่รู้จัก อาจขายดีรัวๆ จนแพ็คของกันไม่ทันเลยก็ได้ 2. ทำคอนเทนต์ออนไลน์ การขายของย่อมควบคู่ไปกับการสร้างสตอรี่ ไม่ว่าจะทำธุรกิจออนไลน์ประเภทใดก็ตาม การสร้างเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอ หรือบางคนสามารถเล่าเรื่องราวของตัวเองผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ จนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเลยก็มีนะ
Okay.
3. รับรีวิวสินค้าและบริการ หลายๆ คนที่ใช้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ อยู่แล้ว อาทิแอปพลิเคชัน Facebook Instagram TikTok และยังมีผู้ติดตามเยอะๆ การรับรีวิวสินค้าและบริการผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
Okay.
ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถรีวิวสินค้าได้ เรียกได้ว่าแค่อยู่บ้านก็มีเงินลอยมาหาคุณจนต้องตกใจ ฟังเช่นนี้แล้วเพื่อนๆลองกดเข้าไปดูผู้ติดตาม เพิ่มจำนวนผู้ติดตามให้ได้มากที่สุด จากนั้นโพสต์รับรีวิวสินค้าได้เลย หากใครมีรายได้จากการรีวิวสินค้าและบริการแล้ว ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปบอกเราด้วยนะ 4. ถ่ายรูปขายในเว็บไซต์ เมื่อคอนเทนต์ออนไลน์เป็นที่นิยม สิ่งที่จะตามมานอกจากการรีวิวสินค้าและบริการก็คือรูปภาพ ผู้คนหรือบริษัทก็อยากได้รูปสวยๆ ไปโพสต์ลงแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของตนเอง เพื่อสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจ ทำให้ธุรกิจซื้อขายรูปได้เกิดขึ้น เราสามารถถ่ายรูปตัวเราเองโดยการโพสท่าต่างๆ รูปต้นไม้ รูปวิวท้องฟ้า หรือรูปอะไรก็ได้ ที่สามารถดีพอที่จะมีผู้ซื้อรูปที่คุณถ่ายไปใช้ในเชิงพาณิชย์ แต่เราขอแนะนำรูปภาพที่ถ่ายจะต้องมีความคมชัด ไม่เบลอ ขนาดรูปใหญ่ เพื่อที่ลูกค้าสามารถนำไปใช้ต่อได้ จากนั้นลองขายในเว็บไซต์ที่รับซื้อขายรูป ถ้ามีคนถูกใจก็จะขอซื้อรูปเราไป
Okay.
บางรูปขายได้หลักร้อย บางรูปขายได้หลักพันก็มีเหมือนกัน ดังนั้นใครที่กำลังท้อ ลองฝึกการถ่ายภาพแล้วลองขายดู เป็นวิธีหาเงินออนไลน์ที่ได้เงินจริง และที่สำคัญง่ายและสบายสุดๆ นอนรอรับเงินชิวๆได้เลย 5. สอนพิเศษออนไลน์ ทุกคนล้วนมีความสามารถและเชี่ยวชาญในแต่ละด้านที่ไม่เหมือนกัน จึงต้องใช้ความสามารถให้เกิดประโยชน์ นั่นก็คือ การสอนพิเศษออนไลน์ งานง่ายๆ แต่ได้เงินดี เพราะยุคนี้เราไม่จำเป็นต้องนัดเจอกันเพื่อทำการสอนอีกต่อไปแล้ว โดยสามารถสอนผ่านทางออนไลน์ได้เลย ซึ่งก็เพิ่มความสะดวกให้กับทั้งฝ่ายผู้สอนและผู้เรียนได้เป็นอย่างดี แถมรายได้ดีอีกด้วย ยิ่งช่วงโควิด-19 แล้ว คนส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้าน และว่างที่จะเรียนออนไลน์กันมากขึ้น จึงเป็นโอกาสดีที่จะทำเงินนั่นเอง ฟังแล้วรีบหาความถนัดของตัวเองให้เจอ แล้วไปลุยกันเลย และนี่ก็คือ 5 อาชีพทั้งหมดที่น่าสนใจจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆ ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 อย่างนี้ หากชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง CTW2U Channel หากต้องการและสนใจนำเข้าสินค้าจากจีน Search เลย @CTW2U Line Facebook YouTube Twitter และ Instagram แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ CTW2U บริการนำเข้าสินค้าจากจีนถึงมือคุณ